สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้เรามาดูพื้นที่นะครับ เราจะปรับปรุงพื้นที่ใหม่ อันนี้จะขุดเป็นสระนะครับ สระน้ำ นี่ครับ เราจะปรับปรุงพื้นที่ เพื่อมีแหล่งน้ำนะครับ ก็คือปลูกสิ่งของ นี่ครับ เริ่มมีน้ำแล้วครับ เลี้ยงควายไปด้วยครับ นู่นครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อไป รอชมในคลิปหน้านะครับ ดีครับ